นี้เราจะมาแก้ไขโจทย์ข้อถัดไปนะครับ ตามที่มีบางท่านถามมาว่าให้ยกตัวอย่าง เเรื่องของ การแก้ปัญหาโจทย์ consolidation ในตัวอย่างนี้นะครับเป็น ตัวอย่างของ consolidation ที่กำหนด ว่า มีชั้นดินตาม soil profile soil profile ก็คือการเรียงลำดับชั้นดินลักษณะชั้นดินแต่ละชั้นเป็นยังไงนะครับ ดังรูปนี้ เราจะเห็นว่า ข้างบนเป็นดินถม ถัดลงไปลงเป็นเป็นชั้นทราย แล้วก็เป็นดินเหนียวนะครับ โดย ในรูปเนี่ยถ้ามองเราจะเห็นว่าในชั้นทรายเนี่ยมีสัญลักษณ์รูป เรือใบอยู่นะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์รูปเรือใบนะครับ รูปเรือใบนะครับ ตรงนี้ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่า ใต้จากตรงตำแหน่งนี้ลงไปดินทั้งหมดนั้นจมอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้น เราทราบได้ทันทีเลยว่า ข้างล่างนั้นใต้จากใต้สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมหรือรูปเรือใบที่ว่านี้ ดินจะต้องเป็น ดินอิ่มตัวชุ่มน้ำ ดังนั้นความหนาแน่นที่จะกำหนด จะเป็น แกมมา saturate นะครับเหนือเรือใบขึ้นไปส่วนใหญ่จะเป็นแกมมา wet นะครับอย่างนี้เป็นต้น เราลองมาดูว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกว่าชั้นทรายเห็นไหมครับชั้นทรายมี wet unit weight สิบเจ็ด กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ชั้นทรายมี wet unit weight ก็แสดงว่าทรายตรงนี้นะครับมี wet unit weight เห็นไหมเหนือเรือใบ สิบเจ็ด กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนถัดไปเขาเขียนว่า saturated unit weight อาจารย์ทำยึกๆหน่อยเนาะ saturated unit weight ยี่สิบ กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร หมายถึงตรงไหนครับ หมายถึงตรงนี้ ที่อาจารย์อาจารย์กำลังจะ ขีดให้ดูเนี่ยสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ตรงนี้อย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้เป็น saturated unit weight นะครับ saturated unit weight อ่ะใช้สีน้ำเงิน ส่วนชั้นถัดไปซึ่งเป็นดินเหนียว ดินเหนียว saturated unit weight เหมือนกัน เพราะอยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้ผิวน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ คือตรงนี้ เห็นไหมฮะ สิบเก้าจุดสี่ ก็สรุปแล้วว่าตรงนี้คือ สิบเก้าจุดสี่ กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงินนี่คือเท่าไหร่ ยี่สิบ กิโลนิวตัน ต่อลูกบาศก์เมตร สิบเจ็ด ตรงนี้ทราบแล้วนะครับ สิบเจ็ด ตรงนี้ก็เป็นชั้นทรายที่เหนือผิวน้ำขึ้นมา อาจารย์ลบทีนึงก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกท่าน ตามอาจารย์ทีละระดับนะครับ เป็นลำดับไป ลบทั้งหมด เขาบอกว่า จงหาการทรุดตัวของชั้นดินเหนียว การยุบตัวนั่นเอง consolidation settlement ของชั้นดินเหนียว อันเนื่องจากดินถม แสดงว่าเดิมทีไม่มีดินถมมานะว่าความหมายคืออย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทรุดตัวที่ว่านี้ consolidation เนี่ย จะคำนวณ การยุบตัวในชั้นดินเหนียว อันเนื่องจากดินถมที่มาถมทีหลัง นะครับคำว่า consolidation นั้นหมายถึงอะไรครับ หมายถึง consolidation settlement เนี่ยแหละ หมายถึงการยุบตัวของดินที่เกิดขึ้นจากการไหลหนีของน้ำ ออกจากโพรงดินและทำให้เกิดช่องว่าง ด้วยน้ำหนักเดิมนั่นแหละนั่นหมายถึงที่มาเพิ่มเดิมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำหนักเนี่ยถ้าเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเข้าไปอีกก็จะไหลหนีอีก นะครับการไหลหนีของน้ำทำให้เกิดโพรงและเกิดการขยับยุบตัวลงของเม็ดดินเนี่ยเราเรียกว่า consolidation settlement ซึ่งนิยมจะคิดกันในชั้นดินเหนียวเพราะน้ำไหลออกซึมช้ามากจากดินเหนียว แต่ถ้าชั้นทรายเนี่ยมันจะยุบตัวไปพร้อมๆกับ immediate settlement การยุบตัวของดิน จำแนกอยู่ได้อยู่สามประเภทคือ หนึ่ง immediate settlement ทันทีทันใดขึ้นไปยืนหรือเอาน้ำหนักไปวางมันยุบเลยเช่นเรายืนบนดินเหนียวยืนบนทรายยุบทันทีทันใดอย่างนี้เราเรียกว่า immediate settlement แต่ถ้าเกิดว่าเป็น consolidation เราต้องรอให้น้ำไหลหนีออกภาวะที่น้ำหนักยังยืนอยู่อย่างนั้นเช่นเราขึ้นไปยืนบนทรายน้ำไหลหนีทันทีเพราะฉะนั้นเรามักจึงจึงมักจะพบว่าการคำนวณ immediate settlement หรือการ คำนวณ consolidation ในชั้นทรายนั้นมักจะไม่พูดแยกกัน เพราะมันเกิดพร้อมๆกันแต่ดินเหนียวไม่ใช่ ดินเหนียวที่ขึ้นไปยืน ยุบ แต่ถ้ายืนต่อไปค้างไปเวลานานเช่นสิบปียี่สิบปีหรือเอาน้ำหนักวางไว้เนี่ยนะครับ น้ำจะค่อยๆไหลหนีและเกิดการยุบตัวซึ่งตรงนั้นเองครับก็คือเรื่องของ consolidation settlement เขาต้องการให้หา consolidation settlement ของชั้นดินเหนียวเนื่องจากดินถม นะครับเราก็มาดูสมการสมการที่ใช้ในการคำนวณเรื่อง consolidation นั้นมีอยู่ด้วยกันสามสมการ แต่ถ้าดินเหนียวนั้นเป็น consolidation เป็น normal normally consolidated clay โทษทีนะครับก่อนบางทีพูดผิดอาจารย์พูดผิด normally consolidated clay เนี่ยหมายถึงอะไร โอ ซี อาร์ over consolidation เท่ากับ หนึ่ง โอ ซี อาร์ คือ over consolidation ratio นะครับ มีค่าเท่ากับ พี ซี หารด้วย พี ศูนย์ dash ไปดูในพื้นฐานปฐพีกลศาสตร์ที่อาจารย์ทำไว้นะครับ ทวนแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับ ในหัวข้อ consolidation เนี่ย ถ้าเข้าใจแล้วทำแก้โจทย์ไม่ยากเลย สมการที่เกี่ยวข้องมี สาม สมการ แต่สมการที่เกี่ยวกับ normally consolidated clay นั้นมีแค่สมการเดียว อีก สอง สมการเป็น over consolidated clay โอ ซี อาร์ มากกว่า หนึ่ง ซึ่งมีโอกาสจะได้อธิบายกันต่อไปนะครับ แต่จริงๆไปดูในปฐพีกลศาสตร์ที่อาจารย์อธิบายได้ สมการที่เกี่ยวข้องคือสมการตัวนี้ครับ เอส ซี เท่ากับ ซี ซี หารด้วย หนึ่ง บวก อี ศูนย์ คูณด้วย H คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย log ของ พี ศูนย์ dash พี ศูนย์ dash หรือ sigma V dash นั่นน่ะนะครับ บวกด้วย delta P delta P คือน้ำหนักที่มากดทับทำให้เกิด stress เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้หารด้วย พี ศูนย์ dash เราลองมาดูซิว่าตัวไหนที่เราทราบแล้วบ้างนะโจทย์ให้อะไรมาบ้างว่างั้นเถอะเราลองมาดูนะครับ ซี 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 ตัวนี้เนาะได้มาจากตัวนี้เห็นไหมโจทย์บอก ส่วน อี ศูนย์ ตัวนี้ก็มาจากตัวนี้เห็นไหมครับ เราได้แล้ว H ล่ะ H ตัวนี้ก็คือตัวไหนครับ ก็คือความหนาตรงนี้นี่เอง แปด เมตรใช่ไหมเนี่ยนะครับ แปด เมตรนะครับ ส่วน Delta P ที่เราเห็นเห็นไหม Delta P ตัวนี้ก็คือจากน้ำหนักจากดินถมก็คือที่เขากดลงมาเนี่ยเป็น stress ลงมาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ที่อาจารย์ขีดลูกศรนะเนาะ Delta P จะเท่ากับเอา สิบแปด กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนั้น คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยความหนา สี่ เมตร ที่อาจารย์วงด้านซ้าย สี่ เมตร ออกมาเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง กิโลนิวตันต่อตารางเมตร คราวนี้เราติดตัวไหนแล้วครับ เราติดที่ พี ศูนย์ ตัว พี ศูนย์ dash ตัวเดียวใช่ไหม พี ศูนย์ dash ตัวเดียว เราอาจารย์เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะอ่าเราค้างตัวนี้ไปก่อนนะครับ เราก็มาดูว่า พี ศูนย์ dash คำนวณได้จากอะไร พี ศูนย์ dash เราไม่นับดินถม ถูกไหมครับ เพราะว่าดินถมมาทีหลัง เอาละของเดิมเนี่ย จนถึงกึ่งกลางชั้นดินเหนียวเนี่ย จนถึงกึ่งกลางชั้นดินเหนียวเนี่ย stress ที่เกิดขึ้นของเดิม ที่อาจารย์กำลังขีดลูกศรอยู่เนี่ยเนาะ พี ศูนย์ dash เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ พี ศูนย์ dash เท่ากับเราก็ไล่เลย ตั้งแต่ชั้นบนลงมาก็คือชั้นทราย เอา gamma wet ชั้นทรายเอาเอาตัวที่หนึ่งก่อนอ่าตัวที่หนึ่งแล้วมาตัวที่สองแล้วก็มาไล่ตัวที่สามอย่างเงี้ย นะครับ พี ศูนย์ dash จะเท่ากับ gamma wet ก็คือ สิบเจ็ด คูณด้วยอะไร คูณด้วยสอง เห็นไหมได้หนึ่งแล้วนะ ส่วนอันที่สองก็บวก บวก gamma saturate ลบด้วยแกมมาน้ำ บวกด้วย เพราะเราต้องคิดเป็น effective ไง มีคำว่า dash อยู่ข้างบนของ พี ศูนย์ เนี่ย เราไม่รวมน้ำนะครับ ดังนั้นจะเท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วยลบก่อน ลบด้วยแกมมาน้ำ เราเป็นระบบ เอส ไอ unit เพราะฉะนั้นแกมมาน้ำจะเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าใครงงกว่านี้ไปดูในปฐพีกลศาสตร์ น่าจะอยู่บทที่หกนะครับ ที่อาจารย์ทำไว้ แล้วคูณด้วยความหนาของดินชั้นนั้นก็คือ สี่ เมตรนี้ เห็นไหม สี่ เมตรนี้นะครับ ก็เอา สี่ เมตรมาใส่เนี่ย สี่คูณ สี่ เมตร เห็นไหม แล้วบวกด้วยอะไรครับ คราวนี้ บวกด้วย อ่า ชั้นที่สามก็คือดินเหนียวเนี่ย แต่คิดแค่กึ่งกลางชั้น เพราะฉะนั้นก็เอา gamma saturate เขาบอกมาแล้ว gamma saturate คือ สิบเก้าจุดสี่ ใช่ไหม สิบเก้าจุดสี่ ลบ เก้าจุดแปดหนึ่ง เห็นไหมทำไมต้องลบล่ะ ก็มันเป็น sigma dash อะเราต้องใช้ gamma dash นะครับในการคำนวณ ทั้งหมดนั้นเนี่ยจริงๆอยู่ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดนะถ้าศึกษาวิชาซอยจะไม่ยากเลยนะครับ คูณด้วยอะไรครับ คราวนี้คูณด้วยความหนาแค่ครึ่งเดียวของ แปด เมตร ก็คือคูณด้วย สี่ นะครับ ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อย อาจารย์รวบรัดเลยนะ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง หน่วยเป็นอะไรครับ เป็น stress กิโลนิวตันต่อตารางเมตร แค่นี้เราก็ทราบแล้วว่าเอา พี ศูนย์ ได้ไปแทนก็จบแล้วอะนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ดังนั้นอาจารย์เปลี่ยนสีหน่อยเนาะ กลับมาเป็นสีนี้อ่ะจะได้ ดังนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เนาะ เอส ซี เท่ากับ ซี ซี เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ซี ซี เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง หารด้วย หนึ่งบวก อี ศูนย์ หนึ่งบวก ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับคูณด้วย H เห็นไหม H คือ แปด ใช่ไหมความหนาทั้งชั้นของดินเหนียว คูณด้วย แปด เมตร หน่วยเป็นเมตรหมดนะครับตอนนี้ คูณด้วย log ของอะไร log ของ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง บวกด้วย บวกด้วย เจ็ดสิบสอง เห็นไหม เจ็ดสิบสอง มานี่ เจ็ดสิบสอง ใช่ป่ะนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง นะครับ จบแล้ว แทนค่า ครบ ออกมาก็เท่ากับออกออกมา ศูนย์จุดสองหก อาจารย์ลองขยายนิดนึงนะ คูณด้วย แปด คูณด้วยของล็อกก็ออกมาเป็น ศูนย์จุด สองหนึ่งสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า เมตร บางท่านบอกอาจารย์ครับถ้างั้นผมตอบเป็น สี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะนี่มันคือหน่วยเมตรก็ตอบแล้วอันนี้ เฉลยตามนี้ดังนั้นข้อนี้เรามาดูกันก็คือตอบข้อสี่ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างตามที่มีบางท่านบอกอาจารย์ทำโจทย์ consolidation ให้ดูสักข้อหนึ่ง นะครับถ้ายังไงอาจารย์มีเวลาก็จะทำเพิ่มขึ้นให้ เป็นการ reskill พวกเรานะครับมันอาจจะไม่ได้ใช้ในบางเรื่องในการทำงานจริงๆแต่อาจารย์อยากให้ทุกท่านได้ยก ช่วยกันยกระดับแวดวงวิศวกรรมของเราอย่างน้อยเรื่องเก่าๆที่เราเคยเรียนมาเราผ่านมาแล้วก็มาทวนกันสักนิดนึง นะครับอันไหนที่เอาไปใช้ในการทำงานอันไหนที่ใช้ในการไปสอบ ข้อเขียนหรืออะไรของของนักศึกษาที่จบใหม่ก็อาจารย์ก็ยินดีที่จะทำความเข้าใจให้กับทุกท่านนะครับวันนี้เพียงพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ